กรุงศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา บิลลี่แวะมาหาเบลล่าที่บ้าน เบลล่า วันนี้ออกไปเล่นข้างนอกกันไหม
ขอโทษนะจ๊ะบิลลี่ เราคงไม่ว่างทั้งวันเลยล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร คราวหน้าก็ได้ เอ๊ะ แล้วนั่นเบลล่าถืออะไรอยู่นะ
นี่เหรอ แกนกระดาษทิชชู่นะจ๊ะ
กำลังจะเอาไปทิ้งใช่ไหม งั้นฝากเราได้นะ
เปล่าจ้า เห็นแบบนี้ถ้าเอามาตกแต่งหรือดัดแปลงสักหน่อย มันก็กลายเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ได้นะจ๊ะ
เอ๊ะ แกนกระดาษทิชชู่เนี่ยนะ มันเอามาทำอะไรได้บ้างเหรอ
งั้นบิลลี่เข้ามาดูในบ้านเราไหม
โอ้โห กล่องใส่ดินสอพวกนี้ทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้า หรือจะเอามาทำเป็นของเล่นน่ารักน่ารัก หรือประดิษฐ์เป็นโมบายประดับบ้านสวยๆก็ได้นะ
เจ๋งไปเลย เอ๊ะ แล้วอย่างกระถางใส่ต้นไม้อันนี้ล่ะ ทำมาจากอะไรเหรอ
งั้นเรามาลองทายกันดูสิจ๊ะ ว่ากระถางต้นไม้อันนี้ทำมาจากอะไร เฉลย แผงไข่ไก่จ้า
โอ้โห ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
แล้วอย่างโคมไฟอันนี้ล่ะ เพื่อนๆคิดว่าทำมาจากอะไร เฉลยนะจ๊ะทำมาจากกล่องกระดาษนี่เอง ไม่ใช่แค่นี้นะจ๊ะ อย่างอันนี้ก็ทำมาจากฝาขวดน้ำ อันนี้ทำมาจากเสื้อผ้าเก่าๆ ส่วนอันนี้ทำมาจากกระดาษหนังสือพิมพ์จ้า
โอ้โห ของที่เราคิดว่าเป็นขยะ จริงๆ เอามาใช้ประโยชน์ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วจ้า ทีหลังก่อนบิลลี่จะทิ้งอะไร ก็ลองคิดให้ดีๆก่อน ของบางอย่างเราก็นำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกหลายครั้ง ส่วนของบางอย่างเราก็นำไปดัดแปลงให้กลายเป็นของใช้อื่นๆที่มีประโยชน์ได้
โอเค งั้นเราขอร่วมด้วยคน มาประดิษฐ์สิ่งของจากของเหลือใช้กันเยอะๆ แล้วเปิดขายออนไลน์ให้รวยไปเลย
เพื่อนๆ ก็ลองมองหาสิ่งของรอบๆตัว แล้วมาคิดกันว่าเราจะสามารถนำมาดัดแปลงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์อะไรได้บ้าง ทั้งสนุก ทั้งภูมิใจ แถมยังช่วยลดค่าใช้จ่าย และสร้างรายได้ให้ครอบครัวอีกด้วยนะจ๊ะ
กรุงศรีอยู่นี่นะ ความห่วงไม่เคยห่าง